จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี และตายอย่างมีเกียรติ
ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
มากฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
อัศวินมังกร ออกครับ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
อ๋อ
ลุยเลยนะ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แรดเป่ามันให้กระเด็นเลย
เฮ้ย
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
จงใหญ่ขึ้น
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ลุยเลยนะ แรดคนไฟพวกมันกิน
เฮ้ย
ดอกไม้ไฟระเบิด ข้าจะอวยพรให้เจ้า
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
รับนี่ไปซะ
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
แรดเป่ามันให้กระเด็นเลย
เยอะ
อย่า เยอะ
เฮ้ย
จงดูพลังของดาบปีศาจ
ลุยแล้วนะ
เฮ้ย
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
แรดพ่นไฟพวกมันกิน
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ฮ่า ลูกไปซะ
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม จ้ะ
ชา
ฮ่า จ้ะ
หาย